สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องที่ผมว่านะ หลายคนสนใจมาก คือความท้าทายของวัยรุ่นยุคนี้ แล้วก็ความสัมพันธ์กับเรื่องในครอบครัว โดยเฉพาะเวลามีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ อย่างการแยกทางของพ่อแม่ เรามีข้อมูลจากหลายที่เลยครับ ทั้งงานวิจัย บทความ แพลตฟอร์มให้คำปรึกษา เรื่องเล่าจริง ๆ ก็มีครับ เป้าหมายก็คือกลั่นเอาแก่นสำคัญออกมาให้เห็นภาพชัดๆ กันไปเลย
ใช่ค่ะ ข้อมูลที่เรามีนี่ก็ครอบคลุมตั้งแต่ภาพรวมกว้างๆว่าวัยรุ่นเจอปัญหาอะไรบ้าง ไปจนถึงคำแนะนำที่แบบว่าจับต้องได้สำหรับครอบครัวที่กำลังปรับตัว สิ่งที่เราจะพยายามทำกันวันนี้ก็คือ เชื่อมโยงข้อมูลเหล่านี้เข้าด้วยกันนะคะ ให้เห็นว่ารากปัญหากับวิธีรับมือมันเกี่ยวกันยังไง
ครับ ประเด็นหลักๆ ที่เราจะดูกันก็คือ ปัญหาที่วัยรุ่นเจอตอนนี้มันมีอะไรเด่นๆ บ้าง แล้วเรื่องการเปลี่ยนแปลงในครอบครัวอย่างการหย่าร้างเนี่ย มันส่งผลกระทบจริง ๆ แค่ไหน และสุดท้ายคือมันมีวิธีไหนบ้างที่จะช่วยให้ทั้งตัววัยรุ่นเอง แล้วก็ครอบครัวผ่านช่วงยากๆนี้ไปได้ หรืออาจจะดีขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ
อืม ก็น่าสนใจนะคะ
เริ่มกันที่ภาพรวมก่อนเลยไหมครับ เรื่องความท้าทายของวัยรุ่น ข้อมูลจากหลาย ๆ ที่อย่าง BD ก็บอกว่าปัญหามันซับซ้อนมาก ไม่ใช่เรื่องเดียว มาจากหลายทางเลย ทั้งเรื่องที่บ้าน การเงิน เพื่อน การเรียน หรือแม้แต่การปรับตัวเรื่องร่างกาย อารมณ์ตัวเอง คือเหมือนเจอศึกรอบด้านเลยนะครับช่วงนี้
เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญจริง ๆ ค่ะทำให้วัยรุ่นค่อนข้างเปราะบางกับแรงกดดันต่างๆ ได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งในบ้าน ความคาดหวังเรื่องเรียน หรืออิทธิพลจากเพื่อนๆนะคะ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่เผยแพร่บน thaijo.org ซึ่งเป็นแหล่งรวมงานวิชาการไทยนะคะ เขาก็ไปศึกษาในพื้นที่เฉพาะ แล้วก็เจอประเด็นน่ากังวล เช่น ค่านิยมวัตถุนิยมที่สูงขึ้น การใช้สารเสพติด หรือการติดเน็ตมาก ๆ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็ชี้ว่าเราต้องเร่งพัฒนาสิ่งที่เรียกว่าทักษะชีวิตหรือ life skills นะคะ คือความสามารถในการจัดการปัญหา ตัดสินใจรับมือกับอารมณ์อะไรพวกนี้
เรื่องสุขภาพจิตก็น่าห่วงนะครับ ความเครียด วิตกกังวล ซึมเศร้า มันดูเชื่อมโยงไปหมด ทั้งเรื่องเรียน การเปรียบเทียบในโซเชียลมีเดีย แล้วก็ปัญหาในครอบครัวด้วย นอกจากนี้การติดเกม ติดโซเชียลที่เราได้ยินบ่อยๆ มันก็ส่งผลกระทบเป็นทอดๆเลย ทั้งเรื่องเรียน สุขภาพ ความสัมพันธ์กับคนจริง ๆ
ถูกต้องค่ะ ประเด็นคือปัญหาพวกนี้มันมักจะเกี่ยวกันไปหมด การเข้าใจสาเหตุลึกๆเลยสำคัญมาก เช่น เด็กอาจจะเครียดเรื่องเรียน เพราะแบกความคาดหวังจากพ่อแม่ หรือบางทีการหันไปใช้สารเสพติด อาจจะเป็นทางหนีจากความรู้สึกบางอย่าง คือมันซับซ้อน การมองแบบนี้มันก็ทำให้เราต้องกลับมาถามว่า แล้วเราจะช่วยให้วัยรุ่นสร้างกลไกการรับมือที่ดีกับแรงกดดันพวกนี้ได้ยังไง
และประเด็นใหญ่ที่หลายครอบครัวเจอก็คือการแยกทางหรือการหย่าร้างของพ่อแม่ ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมากว่า เอ๊ะการเปลี่ยนแปลงนี้มันส่งผลยังไงและครอบครัวจะจัดการกับมันได้ดีแค่ไหน
ผลกระทบทางใจจากการหย่าร้างเนี่ยมีแน่นอนอยู่แล้วค่ะ แต่ข้อมูลจากแหล่งที่เน้นสุขภาพจิตอย่าง iStrong หรือแหล่งข้อมูลพ่อแม่อย่างเน็ตพามา เขากลับชี้ตรงกันว่า สิ่งที่สำคัญกว่าอาจจะไม่ใช่ตัวการหย่าร้างเอง แต่เป็นกระบวนการที่พ่อแม่จัดการต่างหาก คือการหย่าร้างไม่ได้แปลว่าลูกต้องมีปัญหาเสมอไปนะคะ ถ้าพ่อแม่สามารถสื่อสารแล้วก็ปฏิบัติต่อลูกได้เหมาะสม พูดง่ายๆคือวิธีที่พ่อแม่สื่อสารกัน ร่วมมือกันดูแลลูกหลังแยกทางเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นตัวแปรสำคัญ
อ๋อ ครับครับ มีคำแนะนำเรื่องการสื่อสารกับลูกตอนหย่าร้างที่น่าสนใจเยอะเลย จากทั้ง iStrong แล้วก็ Nespama ด้วย เช่น พ่อแม่คุณตกลงกันให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยบอกลูกพร้อมกัน ไม่พูดโทษอีกฝ่าย ใช้คำว่าเรา แบบว่าเราตัดสินใจร่วมกัน แทนที่จะชี้ว่าใครผิด อธิบายเหตุผลง่ายๆ ย้ำว่าไม่ใช่ความผิดของลูกเลย แล้วก็ให้ความมั่นใจว่าลูกยังได้รับความรักการดูแลเหมือนเดิม แค่รูปแบบอาจจะเปลี่ยนไป แล้วก็ต้องยอมรับปฏิกิริยาของลูกด้วย ฟังดูเหมือนง่ายนะ แต่ทำจริงคงไม่ง่ายเลย มีตัวอย่างจากบทสัมภาษณ์ลูกคุณนิโคลกับคุณแมวจิรศักดิ์ที่เนสปามาเอามาลง ก็น่าสนใจนะครับ ที่เขามองว่าหลังพ่อแม่แยกทาง เขากลับรู้สึกว่าครอบครัวใหญ่ขึ้นด้วย เออ เป็นมุมมองที่ต่างดีครับ
ใช่ค่ะ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก แต่ประเด็นที่พ่อแม่มักจะพลาดบ่อยๆ เลยนะคะ คือการดึงลูกเข้ามาเป็นพวก หรือพูดถึงอีกฝ่ายในแง่ลบให้ลูกฟัง อันนี้สร้างแรงกดดันให้ลูกมากเลยทำให้ลูกรู้สึกเหมือนต้องเลือกข้าง มีกรณีศึกษาจากเรื่องเล่าส่วนตัวในคลิป YouTube หลาย ๆ คลิป ก็สะท้อนผลกระทบตรงนี้ชัดเจน อย่างกรณีเปรมที่พ่อเหมือนจะเชื่อแฟนใหม่มากกว่าลูกทำให้ลูกรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้ง หรือกรณีเมย์ที่หลังพ่อแยกไปมีครอบครัวใหม่ เธอกลายเป็นเสาหลักทางอารมณ์ให้แม่ ซึ่งมันหนักเกินไปสำหรับเด็กคนหนึ่งนะคะ สิ่งเหล่านี้มันส่งผลกระทบต่อเนื่องยาวนานจริง ๆ ค่ะ ต่อความสัมพันธ์ในครอบครัว
ครับ แล้วพอเจอกับความท้าทายเหล่านี้ ทั้งตัววัยรุ่นเอง แล้วก็สมาชิกในครอบครัว จะมีแนวทางรับมือหรือปรับตัวยังไงได้บ้างครับสำหรับวัยรุ่นเองข้อมูลจาก BD ก็แนะนำเรื่องการสื่อสาร เปิดใจคุยกับพ่อแม่หรือผู้ใหญ่ที่ไว้ใจ หรืออาจจะต้องพึ่งผู้เชี่ยวชาญ
อืม ค่ะ
ส่วนพ่อแม่เองบทบาทสำคัญก็คือรับฟังให้กำลังใจ แล้วก็สร้างขอบเขตที่เหมาะสม แต่ในทางปฏิบัติจริงๆแหละครับ มันมีกลยุทธ์อะไรที่พอจะช่วยได้บ้างไหมอะ
สำหรับคนที่ผ่านการแยกทางหรือกำลังเจอปัญหาครอบครัวนะคะ การปรับตัวมันเป็นกระบวนการต้องใช้เวลา มีแนวคิดน่าสนใจจาก iStrong ค่ะ เขาพูดถึง 3 ระยะของการปรับตัวหลังหย่าร้าง คือ 1. ระยะก่อนหย่าช่วงเตรียมตัว วางแผนทั้งเรื่องกฎหมายการเงินจิตใจ 2. ระยะแยกทางที่ต้องตั้งสติ จัดการอารมณ์แล้วก็หากลุ่มสนับสนุน และ 3. ระยะกลับมาเป็นโสดอีกครั้ง คือการเริ่มใช้ชีวิตใหม่ ดูแลตัวเองทั้งกายและใจ การมีคนรอบข้างคอยฟัง การหากิจกรรมที่ช่วยเยียวยาจิตใจ การฝึกมองความคิดลบของตัวเองอย่างเข้าใจ พวกนี้จำเป็นมากค่ะ เรื่องราวจาก YouTube ที่เราดูกันมา ก็สะท้อนเรื่องนี้ อย่างคุณนัทที่หาความสงบจากสิ่งที่ชอบทำ หรือคุณแจนที่ต้องเข้มแข็งเพื่อดูแลครอบครัวหลังสูญเสียคุณพ่อ หรือคุณก้อยที่ต้องเผชิญหน้ากับความกลัวเรื่องความสัมพันธ์ของตัวเอง ประสบการณ์เหล่านี้ชี้ให้เห็นถึงความพยายามในการสร้างความมั่นคงและสมดุลในชีวิตใหม่นะคะ
นอกเหนือจากคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญแล้ว ประสบการณ์ส่วนตัวก็ให้มุมมองที่ต่างออกไปเหมือนกันนะครับ มีเรื่องเล่าหนึ่งจากพันทิปที่มีคนมาแชร์ว่าชีวิตหลังแยกทาง เขากลับรู้สึกมีความสุขมาก เหมือนได้ชีวิตใหม่ มีอิสระได้ดูแลตัวเองเต็มที่ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจดีแม้จะเป็นแค่ประสบการณ์ส่วนบุคคลก็ตาม
ใช่ค่ะ เป็นอีกมุมมองหนึ่ง และจุดที่สำคัญมาก ๆ ที่ถูกเน้นย้ำในทุกแหล่งข้อมูลเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น BD iStrong หรือจากกรณีศึกษาใน YouTube ก็คือการไม่ลังเลที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ เมื่อรู้สึกว่ารับมือไม่ไหวจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นจิตแพทย์ นักจิตวิทยา หรือนักให้คำปรึกษา การขอความช่วยเหลือมันไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอเลยนะคะ แต่เป็นการดูแลตัวเองอย่างหนึ่ง เพื่อป้องกันไม่ให้ปัญหามันลุกลามบานปลายไป
ท้าทายจริง ๆ นะครับ พลวัตในครอบครัว โดยเฉพาะเรื่องการสื่อสาร การสนับสนุนกันเนี่ยมีผลมากต่อการรับมือปัญหาต่างๆ โดยเฉพาะช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญอย่างการแยกทางของพ่อแม่ แม้จะเป็นเรื่องท้าทาย แต่การปรับตัว การเรียนรู้ และการสร้างความเข้มแข็งขึ้นมาจากประสบการณ์เหล่านี้ก็เป็นไปได้
ค่ะ และสุดท้ายนี้มีประเด็นหนึ่งที่อยากชวนให้ลองคิดต่อยอดดูนะคะ คือความสามารถในการรับมือกับความท้าทายต่างๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมด ทั้งความกดดันรอบด้าน การเปลี่ยนแปลงในครอบครัว ความขัดแย้ง มันเชื่อมโยงโดยตรงเลยกับการพัฒนาทักษะชีวิตที่งานวิจัยจาก taijo.org พูดถึงเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา การจัดการอารมณ์ หรือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีคำถามคือ การส่งเสริมทักษะเหล่านี้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ แต่กับทุกคนเลย มันจะเป็นรากฐานสำคัญที่ช่วยให้คนเราสามารถเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอน ความซับซ้อนของชีวิตในยุคนี้ ได้อย่างมั่นคงและมีความสุขมากขึ้นได้อย่างไรบ้าง นี่เป็นเรื่องที่น่าคิดต่อมากๆค่ะ